ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยตั้งอยู่เลขที่ 79 ถนนเพียรพจนกิจ ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 1,162 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 87 คน ภายใต้การนำของนางวรัชยาประจำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิษณุชัยนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายงบประมาณและบริหารงานบุคคล นางนิพาดามุกดาดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ นายรัตนกรวีราพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารทั่วไป ด้วยการมีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารทำให้โรงเรียนมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งได้พัฒนาทั้งด้านวิชาการ และสภาพบริบท อาคารสถานที่ กิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อให้ผู้เรียนและสถานศึกษามีความปลอดภัยในทุกๆด้าน ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดังนี้ ส่วนที่ 1 การจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อให้ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้ถวายความจงรักภักดี พร้อมการแสดงออกเพื่อถวายเป็นราชกุศล มีการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โรงเรียนได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์ค่านิยม 12 ประการตามห้องเรียน เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนได้เรียนรู้ มีการสอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนในห้องเรียน นอกห้องเรียน และการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและสภานักเรียน เป็นต้น ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัย โรงเรียนมีแนวนโยบายด้านความปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายชัดเจน โดยครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ประกอบด้วย ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสุขภาพแวดล้อม ภายใต้การปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งให้ครู บุคลากร ดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียนด้วยการปฏิบัติตน 6 มาตรการหลัก และ 6 มาตรการเสริม ด้านสาธารณสุข เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา และ 7 มาตรการเข้ม เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดเรียน และทำกิจกรรมการเรียนการสอนทุกวัน โรงเรียนมีแผนงานและงบประมาณดำเนินงานด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีโครงการเพื่อรองรับและดำเนินการตลอดปีการศึกษา อาทิ โครงการปรับปรุงซ่อมแซม อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม โครงการงานอนามัยโรงเรียน โครงการ To be Number One โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการส่งเสริมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ซึ่งแต่ละกิจกรรม แต่ละโครงการจะสนับสนุน ส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยให้กับนักเรียน บุคลากร และสถานศึกษา การดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายให้ครู บุคลากร ปฏิบัติหน้าที่ อาทิเช่นคำสั่งครูเวรประจำวัน คำสั่งแต่งตั้งเวรรักษาความปลอดภัยในสถานที่ราชการ ในวันหยุดราชการ ทั้งเวรกลางวันและกลางคืน โรงเรียนได้จัดทำกฎระเบียบ หรือคู่มือว่าด้วยแนวทางด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และแผนระงับอัคคีภัย เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ประกอบด้วย ความปลอดภัย สุขอนามัย และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการจัดอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งจัดให้มีโครงการอบรมความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ 1. การอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัย 2. การอบรมวินัยจราจรในสถานศึกษา 3. การอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานในท้องถิ่น ประกอบด้วย โรงพยาบาลอำเภออุทุมพรพิสัย สถานีตำรวจอำเภออุทุมพรพิสัย กู้ภัยสว่างจิต เทศบาลตำบลกำแพง เป็นต้น การจัดทำโครงการหรือกิจกรรมเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา มีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้กำหนดผู้รับผิดชอบจัดกิจกรรมดังนี้ 1. คำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้นห้องเรียน กำกับดูแลชั้นเรียน ห้องเรียน เขตพื้นที่รับผิดชอบ ให้สะอาดปลอดภัย เหมาะสมต่อการเรียนรู้ 2. การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในสถานศึกษา 3. ออกคำสั่งแต่งตั้งครูและบุคลากรดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สำรวจ ตรวจสอบ และซ่อมแซมบำรุง รักษาตามโครงการ ปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสถานที่ให้เหมาะสมแก่การเรียนรู้และปลอดภัยเสมอ นโยบายเรื่องความปลอดภัย และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องมือ เครื่องจักรในสถานศึกษา โรงเรียนมีนโยบายด้านความปลอดภัย และมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตราย ดังนี้ 1. มีการติดตั้งระบบ safety ไฟฟ้าทุกอาคารเรียนอาคารประกอบ 2. การตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการติดตั้งถังดับเพลิงและตรวจสอบสภาพความพร้อมในการใช้งาน ในทุกอาคารเรียน อาคารประกอบครบทุกชั้นเรียน ทุกอาคาร 3. มีอุปกรณ์ช่างเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ ที่มีฝาครอบ ป้องกันอันตรายและปลอดภัย อาทิเช่น เครื่องตัดหญ้าแบบสายสะพาย แบบเดินตาม เป็นต้น 4. มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้ติดตั้งระบบแสงสว่างเพื่อรักษาและเฝ้าระวังความปลอดภัยในเวลากลางคืน โดยมีครูเวรปฏิบัติหน้าที่เวรยามกลางคืนทุกวัน และการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ ที่สำคัญ เพื่อเป็นอีกช่องทางการเฝ้าระวัง และความปลอดภัยภายในสถานศึกษา อาคารเรียนอาคารประกอบ ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องพยาบาล โรงอาหาร และการบริการน้ำดื่มสะอาด พร้อมอ่างล้างมือ 1. โรงเรียนมีอาคารประกอบห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดและปลอดภัย มีจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน 2. มีห้องพยาบาล อุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมใช้งาน 3. มีโรงอาหารที่สะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และมีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และการกำหนดช่วงเวลาในการรับประทานอาหาร เพื่อลดความแออัดของนักเรียน 4. การใช้บริการน้ำดื่มโรงเรียนได้ติดตั้งระบบกรองน้ำที่สะอาด ผ่านการฆ่าเชื้อโรคระบบโอโซน ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อนักเรียน 5. มีอ่างล้างมือที่เพียงพอและติดตั้งอ่างล้างมือเพิ่มเติมเพื่อสุขอนามัย ภายใต้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำจุดต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร ได้มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนร่วมกับชุมชนและทุกภาคส่วน เพื่อให้มีความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการจัดหาและส่งเสริมสนับสนุน ให้มีความพร้อม เพื่อผู้เรียน บุคลากร ให้มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข
ทั่วเขตความเพื่อความยิ่งใหญ่สถาบันอันเรือง